อีเมลเต็มไว มีข้อความจากทาง Facebook แจ้งเตือนเข้ามาที่อีเมลของเรา เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีวิธีแก้ ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราเปิด Facebook ขึ้นมาครับ แล้วไปที่ขีด3ขีด เลื่อนขึ้นไป ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่การตั้งค่า แล้วไปหัวข้อการตั้งค่า เลื่อนลงไปที่การแจ้งเตือน จะเป็นรูปกระดิ่งตรงนี้ เลื่อนขึ้นไปครับ ลงไปเกือบล่างสุดเลยนะครับ ไปที่ช่องทางที่คุณจะได้รับการแจ้งเตือนตัวนี้นะครับ ก็จะมีพุชอีเมลและ SMS นะครับ ในที่นี้เราจะไปที่อีเมล ในที่นี้เขาถูกเลือกไว้ความถี่ของอีเมลทั้งหมดเลยเห็นไหมครับ อันนี้คือสาเหตุที่อีเมลของเราได้รับการแจ้งเตือนแล้วมันมีข้อความเต็มไปหมดเลยนะครับ ดังนั้นเราต้องมาเลือกตัวที่เราต้องการเท่านั้นนะครับ วิธีการเลือกให้มากดตรงนี้ครับ แล้วเลือกครับ ในที่นี้ครูหนึ่งจะแนะนำให้เลือกเป็นการแจ้งเตือนที่จำเป็นตัวนี้ครับ และเดี๋ยวจะพาไปดูตรงนี้ก่อน ถ้าเราเลือกแบบไฮไลท์จะเกิดอะไรขึ้น เราสามารถที่จะปิดตรงนี้ต่างๆได้นะครับ ว่าเราจะเอาอะไรหรือไม่เอาอะไรนะครับ ถ้าเราเอาก็คือเปิดเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ แต่ตัวที่ครูหนึ่งอยากให้พวกเราเลือกคือกดเข้าไปที่อีกทีนึงครับ แล้วมาเลือกตัวนี้ครับ การแจ้งเตือนที่จำเป็นกดเข้าไป มันจะถูกปิดทั้งหมดเลย ดังนั้นถ้าเราเลือกแบบนี้ เมื่อมีคนแฮ็กหรือโจรกรรมเราหรืออะไรที่สำคัญสำคัญเกี่ยวกับ Facebook ตัวนี้ มันจะมีข้อความส่งไปที่อีเมลเราเท่านั้น มันจะไม่แจ้งเตือนสเปะสปะนะครับ ดังนั้นตัวนี้แนะนำให้ใช้ครับ การแจ้งเตือนที่จำเป็น เลือกแบบนี้กันได้เลยนะครับ ในวิธีนี้เป็นของ Android ใครใช้ iPhone iPad เดี๋ยวครูหนึ่งพาชมในช่วงต่อไปได้เลยนะครับ ใครใช้ iPhone iPad ทำตามนี้ได้เลยครับ ไปที่ Facebook ไปที่ขีด3ขีด เลื่อนขึ้นไป ไปที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว ไปที่การตั้งค่า ไปที่การตั้งค่าแล้วไปเลือกการแจ้งเตือน เลื่อนลงไปล่างสุดครับ ไปที่อีเมล เราจะเห็นว่ามันถูกติ๊กเครื่องหมายทั้งหมดเอาไว้ เป็นสีน้ำเงินเห็นไหมครับ เครื่องหมายถูก ดังนั้นให้เรามาเลือกตรงนี้ครับ การแจ้งเตือนที่จำเป็น กดติ๊กเลือก สังเกตเห็นไหมครับว่าไอ้ที่มันถูกติ๊กเลือกทั้งหมดหายไปแล้วนะครับ มันจะส่งการแจ้งเตือนเฉพาะที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ ที่จำเป็นในที่นี้หมายถึงอะไร หมายถึงกรณีที่ Facebook เรากำลังจะถูกแฮ็กหรือมีการเปลี่ยน password ใหม่ ไอ้เจ้าตัวการแจ้งเตือนเนี้ยจะส่งไปที่อีเมลของเราทันที ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทั้ง Android แล้วก็ iPhone นะครับนำไปใช้กันได้เลยนะครับ เอาวิธีนี้ไปใช้กันได้เลยนะครับ ติดขัดปัญหาหรือสงสัยอะไรเพิ่มเติม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ พิมพ์ว่ามีประโยชน์ให้ด้วยนะครับ ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ